มาดูคอนเสิร์ตที่ Impact เพิ่งรู้ว่าน้ำจิ้มสุกี้สี่พันปีตัวดังเนี่ยเขามีหน้าร้านแล้วมีเมนูเพียบเลยทุกคนแน่นอนว่าวันนี้เรามาที่ร้านสุกี้สี่พันปี
แพ็ค เนี่ย แน่น เริ่ม
ก่อนเลยกับสุกี้ขลุกขลิกของเขาเข้มข้นมากหวานเค็มเผ็ดหอมนัวมาครบเลยนี่อีกตัวเป็นสุกี้แห้งเมนูนี้คือหอมกระทะสุดๆ
คือ เปรี้ยว และ เมนู
และถ้าใครเป็นสายแซ่บยิ่งกว่านี้เขามีน้ำจิ้มให้ใส่ได้ตามใจชอบเลยน้ำจิ้มสุกี้เขาทีเด็ดมากอร่อยเหมือนทำต้องซื้อตุนเอาไว้เลยทานกับอะไรก็ได้หมูกระทะสุกี้ปิ้งย่างส่วนตัวว่าเลิศแล้วนะคือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยเมนูนี้ชอบมากต่อเมนูนี้ชื่อว่าข้าวไข่กระเทียมไข่ย้อยกระเทียมหอมๆที่เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่เยิ้
นี้ บอก ต้อง แต่ส่วน เมนูนี้ ไปกันต่อ ไก่ ทานกับข้าว
มๆสวยร้อนๆนะอันเนี้ยฟินเลยท้ายเราสั่งมาเป็นเกาเหลาเย็นตาโฟ
สุด เขาจะเป็น
แบบแห้งที่รสชาติจัดจ้านทั้งสดและให้มาเยอะอร่อยถูกใจสุดๆไปเลยมื้อนี้นอกจากสุกี้แล้วเขายังมีจิ้มปลาหวานเคยทานกับมะม่วงคือเครื่องเน้นๆจริงๆ
วัตถุดิบทั้ง คือ นอก เราเคย ใคร
ที่อยากลองบ้างนะกดได้ที่ TikTok Shop สี่พันปีได้เลยอยากมาอีสเหมือนเราแบบจัดเต็มแบบนี้กันได้ที่โครงการ
และถ้าใคร ตามมาลองกัน
Meet Up แจ้งวัฒนะรถเพียวหรือจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาได้เลย
ที่จอด